สวัสดีค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาเพื่อนๆมาอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คราคา ตลาดบอนสีที่นี่กันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่า มีบอนสีวางจำหน่ายไหม แล้วก็ มีคนมาเดินช็อปบอนสีหรือเปล่านะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่เงียบอย่างที่คิดนะคะพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเนี่ย โดนเหมากันไปหลายร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าขายได้จริงหรือเปล่า บอนสีตอนนี้ยังขายได้นะคะ ราคา drop ลงมาก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คราคากันค่ะ ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วสวัสดีค่ะ ขออนุญาตเช็คราคา ได้ยินมาว่านี่กล่องเปล่านี่คือโดนเหมา
ใช่
โดนเหมาทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะ ว่าตลาดของเรานี่เป็นตลาดขายส่งเนาะ
ใช่ค่ะเป็นตลาดขายส่ง
เป็นตลาด ขายส่ง แล้วจะมีพ่อค้าแม่ค้า
อ่า
จากต่างจังหวัดมาเหมาไปนะคะ
ใช่ค่ะจากใต้เหนืออะไรอย่างเงี้ยก็มา
และเดี๋ยวนี้ตลาดเปิดวันไหนมั่งคะ
ต้นเดือนแรกกับกลางเดือน
เสาร์อาทิตย์แรกของเดือน
เสาร์อาทิตย์แรก
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ของกลางเดือนนะคะ
ใช่ กลาง
บางที FC ทางบ้านเข้าใจว่าตลาดปิดไปแล้วยังไม่ปิดนะคะ ยังไม่ปิดนะ เมื่อก่อนนะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือทุกอาทิตย์แต่ตอนนี้เป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ
ทุกอาทิตย์ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มาดูราคากันค่ะ สองต้นนี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นอุดมทรัพย์ค่ะ
อุดมทรัพย์นะคะนี่เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
กระถาง8 นิ้วตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่300 บาท
300 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง8เนาะนี่สามารถไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะ และขุนไกรนี่ล่ะคะ
คุณไกลนี่200ค่ะ
200 บาท กระถาง8เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะอันนี้กระถาง6ค่ะ
อ๋อนี่กระถาง6
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้กระถาง6นะคะ ขุนไกรอยู่ในกระถาง6แล้วนี่ล่ะคะใช่
อันนั้นจะเป็นเพชรจรัสแสง
เพชรจรัสแสง เปิดราคาไว้ที่
ใช่ 300 บาทค่ะ
300 บาทค่ะ ดูค่ะ พร้อมตั้งเป็นแม่พันธุ์เลยนะ แล้วถัดมาค่ะ
ก็จะเป็นเจ้าปอแก้วค่ะแต่ว่า
เจ้าปอแก้ว
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้จะไม่ใช่สีชมพูนะคะจะเป็นไม้ผ่าแผง
อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงมา
ใช่ค่ะจากเจ้าปอแก้ว
ใบกลมบล็อกเลยนะคะ เจ้าปอแก้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดราคาไว้ที่
300 บาท
300 บาท อุ้ยสองต้นนี้สวยจังเลยคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นลินดาค่ะไม้ของสวน
ลินดา เป็นไม้ตัวใหม่ของสวนไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เราพาเพื่อนๆอยู่ที่สวน
จารุภา
จารุภาบอนสีนะคะ และอย่างนี้เปิดราคาไว้ที่อะไหรคะ
อันนี้เปิดราคาอยู่ที่500 บาท
500 บาท อันนี้เขาเป็นไม้ size compact ไหม
ไซส์ compact ค่ะ
size compact ด้วยนะ
แล้วก็ไม่ค่อยทิ้งใบ
ไม่ค่อยทิ้งใบ
ใช่ค่ะ
โอ้ตั้งฟอร์มประกวดได้
ได้ค่ะ
โอ้ยสุดยอด นี่ค่ะ ชื่อลินดานะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อลินดาค่ะ
ที่ลินดา
ราคาเท่าไหร่นะ
500 บาท
500 บาท แล้วนี่ค่ะ
อันนี้จะเป็น
บางปะอินเป็นบอนกาบนะคะ
บอลค่ะ
เปิดราคาไว้ที่
50 บาท
50 บาท อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นลูกของอุดมทรัพย์
อุดมทรัพย์ไซส์เด็กๆนะคะอย่างนี้เปิดราคาที่
ใช่ค่ะ 50 บาทเลย
50 บาท
อันนี้
และนี่ล่ะคะ
ทิบวารีค่ะ
ที่บรีเปิดราคาที่
30 บาท
30 บาท แล้วนี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพระเอกสมัยก่อนใช่ศิลา
ศิ ลาหุ้มทองค่ะเปิดราคาไว้ที่
หุ้มทอง อันนี้30 บาท
30 บาท และสองต้นนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นมะพวกไม้แยกหน่อแยกหน่อค่ะ จะเป็นมณีล้อมเพชร
ไม้แยก มณีล้อมเพชรแยกหน่อมานะคะเปิดราคาที่
ใช่ค่ะเป็นไม้แยกหน่ออันนี้จะอยู่ที่500 บาท
500 บาท ตรงนี้มี3 ต้นนะคะ3 หน่อนะคะ
อันนี้สามหน่อ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่
ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นไม้กาบเหมือนกันค่ะจะเป็นดาราพันธุ์
อันนี้กาบดาราพันธ์นะคะเปิดราคาที่
ใช่ค่ะจะอยู่ 50 บาทค่ะ
50 บาท แล้วถัดมาค่ะ
เบบีนี่ก็จะเป็นแสงประภัสสร
แสงประภาสร
ใช่ค่ะ50 บาทเหมือนกัน
50 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วธิดา
อ่า
เปิดราคาเท่าไหร่คะธิดาแม่กลอง
อันนี้
ใช่ไหมใช่ธิดาไหม
ใช่ใช่50 บาทค่ะ
50 บาทนะคะ50 บาท แล้วถัดมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีด่างน้อย
เพชรเจ็ดสี
ด่างน้อยค่ะ
เปิดราคาที่
50 บาทเหมือนกัน
50 บาท ขุนไก่ต้นเด็กๆค่ะ
เบบีก็50 บาทเหมือนกันค่ะ
50 บาท โอเคค่ะ ฝากเบอร์ร้าน ฝากเบอร์สวนค่ะ
ค่ะอย่าลืมสวนจารุภานะคะบอนสีนะคะเบอร์โทรติดต่อค่ะ 06161 615
061 615
2453
2453 นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ท่านใดสนใจค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ บอนสียังมีจำหน่ายอยู่นะสหกรณ์การเกษตรไทรน้อยค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปค่ะ ขายได้อยู่นะคะ ดูค่ะ ดูกล่องเปล่า ดูกล่องเปล่า สอบถามแล้วนะคะ ยังขายได้อยู่ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจะมาเหมากันค่ะพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดก็จะมาเหมา เพราะว่าสหกรณ์การเกษตรเนี่ยเป็นตลาดขายส่งนะคะ เป็นตลาดขายส่งในกลุ่มสหกรณ์ของ อำเภอไทรน้อยค่ะ มาดูร้านต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
สีสุภัสสร
สีสุภาสรนะคะ เปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทนะ อย่างนี้ค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ราคา50 บาท แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้แสงสุภัสสรอันนี้สี
อ๋อ อันนี้สี
ใช่
ประภัสสรอันนี้แสงประภัสสร
ใช่
อ๋อ อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาทเหมือนกันเลย
50 บาทเหมือนกันนะใบข้าวดกมากเลยเนาะ
จ้า ใบดก
อ๋อ ราคา50 บาทค่ะ และนี่ล่ะ
นำโชค
นำโชคเปิดราคาที่
50 บาท
50 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ นารีไหม
นาลี
เปิดราคาที่
ก็50 บาท
50 บาท แล้วสองต้นนี้คืออะไรคะ
อันนี้มันไม่แน่ใจมันคล้ายๆลูกไม้
อ๋อ เป็นบอนกาบบอนแข้งนะคะ เปิดราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท แล้วของขวัญนี่ล่ะ
ของขวัญเปิดอยู่100
100 บาทนะ ดูของขวัญค่ะ ของขวัญเนี่ย เป็นบอนประกวดนะคะ ฟอร์มประกวดเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็น
ใช่ฟอร์ม
size compact แล้วก็ใบเยอะนะคะ ใบเยอะเปิดราคาเท่าไหร่นะ 100 บาทค่ะ และต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้ก็50
50 บาท และนี่ค่ะ
เจ้าสาว100
เจ้าสาว100 บาท และนี่ค่ะด้านหน้านี่
นี่50
50 บาทเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อวังน้ำทิพย์
วังน้ำทิพย์นะคะ50 บาท และนี่ล่ะคะ
นี่ก็50 บาทแผ่นดินธรรม
ชื่ออะไรเอ่ยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ใช่
ราคา50 บาทแล้วข้างหลังล่ะคะ
50 บาท องค์หญิงน้อย
นี่องค์หญิงน้อยอ๋อนี่ก็เป็นไม้ฟอร์มประกวดเช่นเดียวกัน
ใช่ 50 บาท ใช่ฟองขึ้น
50 บาทนะคะองค์หญิงน้อยนี่ค่ะ ตรงนั้นใช่ไหมคะ
อันนั้นไม่ใช่คนละเจ้าแล้ว
คนละส่วนโอเคค่ะฝากเบอร์ค่ะ
089
089
049
049
5050
5050โอเคค่ะท่านใดสนใจไม้ส่วนนี้ค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะ วันนี้เรามาสายก็เลยจะเจอบอนแต่ละร้านเหลือน้อยหน่อยค่ะเพราะโดนเหมาไปแล้ว อันนี้คือวังทองเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ทองทองนี่ขายอยู่ต้นละ80 บาท
ต้นละ80 บาทและเดือนเมษาล่ะคะ
อันเนี้ยคือ80 บาทหมดเลย
โอ้ตรงนี้80 บาทหมดเลยนะมีวังทองมีเดือนเมษามีขุมทองดูค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองเหรอ
ของซีรอใช่ค่ะมัน
ศิลาหุ้มทองก็80 บาทดูค่ะสวยนะหน้าสวยมากอันนี้จังหวัดกระบี่ก็80 บาทเช่นเดียวกันและตรงนี้ค่ะ เรียกทรัพย์
80 บาทเหมือนกัน
ก็80 บาทนี่ก็80 บาทนะคะ
อันนี้รัศมีเงิน
รัศมีเงินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วรักเอ่ยล่ะ
แล้วเอออยู่150
รักเอ่ย 150 บาทโอ้ยกระถางนี้มี2ต้นรักเอ่ยแล้วนี่ค่ะ
มันมีสองต้น อันนี้ดา
ดาราพันธ์ไหมดาราพันธ์เปิดราคาที่
ราพันธ์ใช่ 50 บาทค่ะอันนี้
50 บาทโอ้ยนี่เดือนกุมภา
ใช่ค่ะเดือนกุมภา
เดือนกุมภาจะเป็นไม้เขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม้เขียวใบกลม
ไม้เขียวแล้วก็จะมีเม็ดขาวๆใบกลมนะคะต้นนี้เปิดราคาที่
80 บาทเหมือนกันค่ะ
80 บาทและนี่ค่ะศิลาเพชร
ศิลาเพชรศิลาเพชรนี่ต้นนี้100ค่ะ
100 บาทนะศิลาเพชรและนี่ค่ะ
อันนี้ท่าบางแก้ว
ธาตุบางแก้วราคา
80 บาท
80 บาทหมอสีน้อยค่ะ
อันนี้50 บาทหมดเลยค่ะ
50 บาทนะต้นละ50 บาทค่ะหมอสีน้อยสวยๆนี่ค่ะ
เมืองใหม่
เมืองใหม่เปิดราคาที่
50 บาทเหมือนกัน
50 บาทอันนี้
<laughs> อันนี้นี่ม่วงมงคล
เมืองมงคลเปิดราคา
ม่วงมงคล50 บาท
50 บาทและพรพระร่วงนะคะ
ของพระโลกต้นนี้120
120บาทนะคะ
ต้นใหญ่เป็นไม้หน่อ
บอลเหลือน้อยเลยเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าโดนเหมาไปเอ๊ะจังหวัดอะไรนะที่มาประจำเลย
ใช่ค่ะน้อย มีกระบี่เพชรบูรณ์เลย
กระบี่เพชรบูรณ์เลยเพราะเลยเนี่ยมาตั้งแต่เราเปิดตลาดใหม่ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคฝากเบอร์ค่ะ
089
089
135
135
6516ค่ะ
6516นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะท่านใดสนใจไม้ร้านนี้ค่ะโทรมาสอบถามนะไม้ต้องมีหลายชนิดค่ะแต่ว่าวันนี้โดนเหมาไปค่ะก็เหลือน้อยหน่อยเนาะ
ใช่มี
โอเคค่ะ มาดูร้านต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้เหรอ
ค่ะโตมาเขาจะดำปิดปีเลยค่ะ
อ๋อ ใบจะดำเลยใช่ไหมคะ
ดำเหมือนถ่านเลยค่ะ
อ๋อ ขนาดนั้นเลยนะ
ค่ะ
โตมาดำเลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ยังไม่ตั้งชื่อนะ เอ้ยแต่เขาสวยโดดเด่นนะ ใบดกด้วย อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
200
200 บาทแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้
นี่คือลูกไม้
ใช่ค่ะ
แล้วมีแข้งแบบนี้
ค่ะ
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
100ค่ะ
100 บาท แล้วก็นี่ล่ะ
เหมือนกันค่ะ
ลูกไม้เหมือนกัน
ใช่
100 บาท แล้วนายทองเหม็นล่ะคะ
ในทองเหม็น50ค่ะ
50 บาท แล้วต้นนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นมณีรุ่งแสง
มณีรุ่งแสงเปิดราคาที่
100 บาท
100 บาท แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นเก้าทับแผงค่ะ
อ๋อนี่ข้าวท้าแผงเหรอมี 2 ต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ200 บาทค่ะ
เปิดราคาไว้ที่200 บาทนะคะก้าวท้าแผง แล้วต้นนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นทรัพย์คุณผลค่ะ
ทรัพย์คุณผลเปิดราคาที่
100 บาท
100 บาท แล้วพันดาวล่ะคะ
พันดาวก็100 บาท
พันดาว100 บาท อันนี้ใช่หนุมานไหม
อันนี้เป็นไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้เหรอ
ใช่ค่ะ ลูกไม้ของลุงทวี
อ๋อ อ๋อนี่นะคะสองต้นนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้หน้าดั้งเดิม อันนี้หน้าแผงค่ะแผงค่ะ
อันนี้หน้าแผงแผงออกมาชมพูแบบนี้นะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ 250ค่ะ
250 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
เมืองนครชุมค่ะ
เมืองนครชุมเปิดราคาที่
300
300 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
เศรษฐีริมหน้าค่ะ
เศรษฐีริมหน้าเปิดราคาที่
150ค่ะ
150 บาท แล้วบอนกราบต้นนี้มีชื่อไหมคะ
อันนี้หลวงปู่ขาวค่ะ
หลวงปู่ขาวเปิดราคา
100ค่ะ
100 บาทและชายชน
ชัยชนก็100ค่ะ
รัตนสิน
100 บาทค่ะ
100 บาท ต้นนี้คืออะไรเอ่ย
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์เปิดราคา
100 บาท
100 บาท อุ้ยต้นนี้คืออะไรใช่
สงไข่
อ๋อเหรอ อุ้ยน่าสวยจังเลยอสงไขยเปิดราคาเท่าไหร่คะนี่
ค่ะ 100ค่ะ
100 บาท และนี่ค่ะ
พระโมคคัลลานะ
พระโมคคัลลานะมี3 ต้นนะคะเปิดราคาที่อ๋อ2
ค่ะ
ต้นนี่
ค่ะต้นละ100ค่ะ
ต้นละ100 บาท แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็หลวงปู่ขาวเหมือนกันค่ะ
หลวงปู่ขาวเหมือนกัน
100
100 บาท แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ ขออนุญาตดูป้าย พรนเรศค่ะ
พรนเรศเปิดราคาที่
150
150 บาท และนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะ
รัตนรุ่งเรืองเปิดราคา100
100บาท
บาท บอนใบไผ่ล่ะคะ
อันนี้100 บาทค่ะ
100 บาทมีชื่อไหม
อันนี้ไม่มีค่ะ เป็นลูกไม้อยู่ค่ะ
ตรงนี้เห็นอยู่ 3 ต้นนะคะ
หนึ่งค่ะใช่ค่ะ
และนี่ลาหน้าสวยๆนี่
อันนี้อรสาค่ะ
อรสา
อรสา120ค่ะ
120 บาท แล้วใบไผ่ข้างหลังนี่ล่ะคะ
อันนั้นเพชรบุผาค่ะ
บุผาราคา
ค่ะ 120ค่ะ
120 บาทถัดมาค่ะ
อันนั้นจะเป็นตรีชฎา
ตรีชดา
150ค่ะ
อันนี้บอนตรีชดานะคะ150 บาท อันนี้ใช่ชนิดเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ อันนี้จะเป็นยอดอัศวินค่ะ
เอาจริงเหรอ อ๋อ
จะดำเหมือนกัน แล้วก็กัดสีเนี่ยค่ะสองตัวนี้อันเดียวกัน
อ๋อ นี่นะคะสองต้นนี้นะ อันนี้คือยอดอัศวินนะเอ้ยเรามองเป็นชนิดเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นละ 100
ต้นละ100 บาท อันนี้เทพเทวิตไหม
ใช่
เปิดราคาที่
อันนี้เหรอคะ อันนี้มหาเศรษฐีค่ะโทษทีค่ะ50 บาทค่ะ
มหาเศรษฐี50 บาท และต้นนี้ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะเพชรพระนครค่ะ
เพชรพระนครราคา
100 บาทค่ะ
อันนี้ใช่นางพญาไหมคะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
120ค่ะ
120 บาท แล้วนางมณีนี่ล่ะคะ
นางมณีวัสนา120ค่ะ
120 บาท นางมณีวัสนาและต้นนี้ค่ะ
อันนี้สัตตบงกฎค่ะ
สัตตบงกฎเปิดราคาที่ 100 บาท
100 บาทค่ะ
รักเอ่ยค่ะ
รักเอย50 บาทค่ะ
50 บาท อันนี้เพชรจำทองไหม
ค่ะเพชรจำทอง
เปิดราคาที่
200
200 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนั้นยังไม่รู้ชื่อค่ะนั้น
เปิดราคา
100 บาทค่ะ
100 บาท โอเคค่ะ ฝากเบอร์ร้านค่ะ
080ค่ะ
080
709ค่ะ
709
1738ค่ะ
1738 นะคะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจไม้ค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ ตามต้นนี้ดีกว่าค่ะ ลูกไม้สวยๆ น้องเขาบอกว่าโตขึ้นมานะดำเหมือนถ่านเลยนะคะเนี่ย เขาท่าสวยค่ะ สวยสวยแล้วก็ราคาเบาๆด้วย โทรมาสอบถามกันค่ะ ร้านต่อไปค่ะ ร้านนี้ 3 ต้นนี้คืออะไรคะเนี่ย
สามต้นนี้คือลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้
ค่ะ
ที่สวนเหรอคะซื้อ
ลูกไม้ซื้อมาผ่า
อ๋อ สีหวานสวยจังเลยเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ 80 บาทค่ะ
80 บาท แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ลูกไม้เหมือนกัน
ลูกไม้เหมือนกัน เปิดราคาที่
80ค่ะ
80 นี่ก็80
อันนี้100ค่ะ
อันนี้100นะคะอันนี้ก็ลูกไม้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ100 บาท แล้ว3ต้นนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ งามวงวานค่ะ
งามวงวานเปิดราคาที่
80เท่ากันค่ะ
80 บาท แล้วข้างหลังนี้ล่ะ
อันนี้มีเป็นมนต์สวรรค์ละอันนี้เป็นพริกเกลือ
มนต์สวรรค์ เอาจริงเหรอเอาคนละชนิดอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พริกกับเกลือราคาเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทนานๆจะเจอนะพริกกับเกลือนี่50
ค่ะ
บาทค่ะมนต์สวรรค์ราคาเท่าไหร่
ค่ะ มนต์สวรรค์นี่80ค่ะ มีลูกเล็กๆด้วย
8นี่นะ มีแถมลูกให้ด้วย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่เศรษฐีสุพรรณไหมคะ
ใช่ค่ะ
เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
ต้นนี้70ค่ะ นี่ก็70สอง
70 บาท แล้วนี่ล่ะ
อันนี้จะเป็น นำโชคมันไม่ป้าย
อ๋อกำแพงแสนนะคะ
มันไม่ป้าย
เปิดราคาที่
ค่ะ 50 บาท
50 บาทนะคะ อันนี้ก็กำแพงแสนเช่นเดียวกันไหม
ใช่ค่ะใช่
เช่นเดียวกันนะคะ ราคาเท่ากัน แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้คือคุมทรัพย์
คุ้มทรัพย์
มัน ใช่
เปิดราคาที่
50 บาทค่ะ
50 บาท แล้วตรงนี้ล่ะคะ
ลูกไม้ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้เหรอ
ใช่
3 ต้นเลยนะ
สามต้นเลยค่ะอันนั้น
ต้นใหญ่เปิดราคา
ที่80ค่ะนั้น50
80อ๋อ ไซส์เล็กลงมา50 บาทนะ
ใช่ค่ะ
แล้วอุ้ยสวยจังเลยชมพูทวีป
ใช่ค่ะมายะ
เปิดราคา
100ค่ะ
100 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
สีเทพรักษ์ค่ะ
สีเทพรักษ์เปิดราคา
100เท่ากันเลย
100 บาท อันนี้ใช่เมืองใหม่ไหม
เมืองใหม่ค่ะ
เปิดราคา
เมืองใหม่อยู่ที่150ค่ะ
150 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้ค่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบกลมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ด่างๆสวยๆแบบนี้ค่ะเปิดราคาที่
ค่ะ 150ค่ะ
150 บาท แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้คือ ฤาษีโกธัญญะ
ฤาษีโกนทยับราคาที่
มีหลายต้นหน่อย200 บาทค่ะ
อ๋อในนี้มีหลายต้นนะคะ
ค่ะมันเป็นหัวที่แบบใช่ค่ะ
ราคา200 บาท อ๋อเป็นหัวเขาใหญ่แล้วเขาก็เลยแตกหน่อออกมาอ๋อ
แล้วแตกหน่อ ใช่ค่ะ
แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้สีเทพรักษ์เท่ากันเท่ากันค่ะรอ
เนี่ย สี ราคาเท่ากันนะ
100ค่ะ
100 บาทนะ
ค่ะ
แล้วนี่ค่ะ3ต้นนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้มันคือเจ้าชายมาวินมันไม่ป้ายแต่มันออกด่าง
เจ้าชายมาวินด่างนะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 80 บาทค่ะ
80 บาท แล้ว
อันนี้ชมพูทวีปเล็ก
เปิดราคา
ที่50ค่ะ
50 บาท ใบกลมสีขาวนี่คืออะไรคะ
อันนี้ซับนรินค่ะ
ซับนารินเปิดราคาที่
ค่ะ 80ค่ะ
80 บาทและบอนกาบต้นนี้ค่ะ
บอนกลับต้นนี้เป็นฉัตรชบาหายากนะคะ
ฉัตรชบานะกาบฉัตรชบานะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ 100ค่ะ
100 บาทและ2ต้นนี้ค่ะ
50 บาทค่ะ
50 บาทต้นนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือชมพูพันธ์คลองเมืองค่ะ
ชมพูพานคลองเมืองเปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
ต้นนี้ อยู่ที่200ค่ะ
200 บาทนะคะแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้กาบมีแข้ง 150ค่ะ
ลูกไม้เปิดราคา 150 บาทนะคะบอนกาบมีแข้งด้วยนะ
อันนี้แสน ใช่ค่ะมีแข้ง
แล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้คือแสนรักค่ะ
แสนรักเปิดราคา
แสนรักอยู่ที่250ค่ะ
250 บาทแล้วต้นนี้เขาอุ้ยสวยมากเลย
อันนี้คือศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรนะคะ
เขาแผงเขียว
ดูสีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแผงเขียวปกติศิลาเพชรจะต้องออกตรงนี้จะต้องออกน้ำตาล
อ๋ออันนี้เป็นแผงเขียวนะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้250
250 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็250อันนี้เป็น
250ในกระถางมีหลายต้น
ใช่ค่ะอันนี้
ชื่ออะไรเอ่ย
หลวงราชเสน่หา
หลวงราชเสน่หา
ค่ะ
โอเคค่ะฝากเบอร์ร้านค่ะ
ค่ะ 062
062
682
682
0707ค่ะ
0707 นะคะโอเคค่ะท่านใดสนใจไม้โทรมาสอบถามกันค่ะ
ค่ะขอบ
ส่วนร้านนี้ค่ะเจ้าของไปงานนะคะเจ้าของไม่อยู่เรามาแอบถ่ายค่ะดูค่ะดูขุมทองตรงนี้ค่ะดูขุมทองตรงนี้ เนี่ยชิวๆแล้วนะคะ ดูถาดว่างดูค่ะถาดว่างสหกรณ์การเกษตรนี่ยังขายไม้ได้อยู่นะ มีพ่อค้าแม่ค้าขาประจำจากต่างจังหวัดมาเหมาทุกเดือนเลยค่ะถ้าเรามาสายๆแบบนี้ก็จะเจอร้านค้าน้อยเพราะว่าโดนเหมากันไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปค่ะ
โอ้ยเป็นคนที่สวยอะ
ดูร้านต่อไปค่ะอันนี้ที่ดาวแม่กองอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ50 บาทค่ะ
50 บาททุกต้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นไม้มีชื่อทั้งหมด50 บาททุกต้นค่ะ
ตรงนี้นะคะ 50 บาททุกต้นเลยนะอันนี้คือที่ดาแม่กองและนี่คือชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรอันนี้คือศิลาหุ้มทองนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
พันดาว
ขวัญดาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือขวัญดาวนะคะขวัญดาวราคา50 บาทนี่แหละเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
ขวัญดาวเหมือนกันเหรอ
ใช่
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาเท่ากันนะคะ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันค่ะ
ถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะเป็นสองต้นค่ะสองต้นในกระถาง
อ๋อในกระถางจะมี2ต้นนะคะแล้วถัดมาชื่ออะไรคะ
มณีมรกต
มณีมรกต50 บาทค่ะและนี่ล่ะคะ
ปราสาททอง
ปราสาททอง50 บาทใบสีแดงตรงนี้ค่ะ
อ่า เขาเรียกชื่อมหาชัยค่ะ
มหาชัยนะคะ
มหาชัยไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้าย
อ๋ออันนี้คือมหาชัยไม่ป้ายนะคะ
ใช่ค่ะ50 บาท
ราคา 50 บาทนะคะแล้วก็ศิลาหุ้มทองตัวนี้ก็50 บาทนะคะ
ค่ะ
และต้นนี้คืออะไรคะ
ต้นนี้แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกรราคา50 บาท
ค่ะ
และตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย
เป็นบอนเก่าบอนโบราณชื่อว่าสุนทรภู่
สุนทรภู่นะคะราคา50 บาทอันนี้ในฐานนี้สุนทรภู่ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และตรงนี้คืออะไรเอ่ย
ต้นนี้ต้นละ100ค่ะต้นนี้องค์หญิงทอฝัน
อันนี้องค์หญิงทอฝันนะคะต้นละ100 บาท
ขัดป้ายมาแล้วนะคะ ต้นนี้จะ
ป้ายทุกต้นเลยนะตรงนี้ราคา100 บาทอันนี้ค่ะ
หลวงพ่อคูณค่ะ
หลวงพ่อพูนราคา
250
250 บาทและต้นนี้ค่ะ
เพชรแก้วมณีค่ะ
เพชรแก้วมณีราคา
200ค่ะ
200 บาทและนางรักสดตรงนี้ล่ะคะ
250 บาท
250 บาททุกต้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกต้นเลยค่ะบอนใบกลมนี่ใช่วันเสาร์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เปิดราคาเท่าไหร่คะ
กระถางละ150ค่ะ
150 บาทวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะท่านใดที่เกิดวันเสาร์นะคะเรามาเจอวันเสาร์ตรงนี้หลายต้นหลายกระถางเลยค่ะราคา
150
150 บาทวันเสาร์ค่ะโอ้ยเดือนที่แล้วราคาเขายังสูงอยู่นะ ยัง300อยู่นะตอนนี้ราคาเหลือ150 บาทตามเก็บกันค่ะท่านใดเกิดวันเสาร์และตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้จะเป็นไม้ป้ายกระถางละ100ค่ะ
100 บาทนะคะมีชื่อเช่นเดียวกันนะ
ใช่ มีชื่อต้นนี้ชื่อว่า หมอชันยุทธค่ะ
หมอชาญยุทธ100 บาทอันนี้ก็หมอเหมือนกันไหมหมอชาญยุทธเหมือนกันไหม
อันนี้ต้นใช่ค่ะต้นนี้เป็นหมอ
แล้วต้นนั้นล่ะ
ต้นนี้จะเป็นเจ้าลันชาต้นนี้ป้าย
ราคา 100 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
บอนป้ายค่ะแล้วมาตรงนี้ค่ะ
150
150 บาททุกต้นไหม
ต้นค่ะ
ทุกต้นเลยนะคะบอนมีชื่อนะอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
รัตนรุ่งเรือง
รัตนรุ่งเรืองนี่ค่ะ
มณีนพรัตน์ค่ะ
มณีนพรัตน์และนี่ค่ะ
ตัวนี้เป็น อรสาค่ะ
และนี่ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกัน
ให้เท่ากัน
บอนเคยแลค่ะเมื่อปีที่แล้วเป็นบอน rare item นะคะท่านใดสนใจค่ะไม้สวยๆราคาถูกๆค่ะฝากเบอร์ร้านค่ะ
ชื่อสวนต้นไม้บ้านทารานะคะเบอร์โทรศัพท์ 089-529-4222 ค่ะ
089 529 4222 นะคะค่ะขอบคุณค่ะท่านใดสนใจไม้ค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะ
ค่ะ
มาอีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้ชื่อบอนอะไรเอ่ย
ไม้ค่ะ
ลูกไม้นะคะนี่เหมือนกันไหมลูกไม้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
40 บาท นี่นะในกระถางมี3ต้นนะคะสวยๆแบบนี้ราคา40 บาทนะคะแล้วก็3ต้นนี่คือมีชื่อไหมคะ
อันนี้เป็นชมพูทวีปแผงค่ะ
ชมพูทวีปแผงหน้าชมพูเต็มเลยนะคะราคาเท่าไหร่คะ
40 บาท
40 บาทแล้วตรงนี้ล่ะคะ
อันนั้นเป็นเศรษฐีพันล้านค่ะ
เศรษฐีพันล้านเปิดราคาที่
50 บาทค่ะ
50 บาทอันนี้ใช่ที่ดาไหม
ไม่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นดาวเนปจูนค่ะ
ดาวเนปจูน เปิดราคาเท่าไหร่คะ
100ค่ะ
100 บาท แล้วใบกลมตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เมืองเชียงใหม่ค่ะ
เมืองเชียงใหม่เปิดราคาที่
80 บาทค่ะ
80 บาท แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้เพชรสุวรรณโชติค่ะ
เพชรสุวรรณโชติเปิดราคาที่
มันไม่ป้าย 40 บาทค่ะ
40 บาท เพชรสุวรรณโชติแม่ป้ายนะคะ แต่ว่าเวลาเขาโตเต็มที่มาเขาก็จะกัดสีสวยนะ กัดสีสวย และ3ต้นนี้ค่ะ
ธาตุบางแก้วค่ะ
ธาตุบางแก้วเปิดราคาที่
80 บาทค่ะ
80 บาทต้นนี้ค่ะ
ธาตุบางแก้วเหมือนกันค่ะ
ไซส์ใหญ่ขึ้นมา ราคาเท่ากันไหม
ราคาเท่ากันค่ะ
เท่ากันนะคะ 80 บาท และ4ต้นนี้
สุรพลค่ะ
สุรพลเปิดราคาที่
50 บาทค่ะ
50 บาท อันนี้คือนพเก้าไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นนางพลิ้วค่ะ
นางพลิ้วเรียกไม่เคยถูกเลยค่ะ เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
50 บาท
50 บาท นางพลิ้วนี่เป็นบอนเก่าที่สวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ราคา 50 บาทค่ะ นางพลิ้วค่ะ นี่เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มโกนะคะ จากไปรวมกันหลายๆต้นจะสวยมากเลยค่ะ นางพลิ้ว และนี่ค่ะ
อันนั้นดาริกาค่ะ
ดาริกาเปิดราคาที่
50 บาทค่ะ
50 บาท โอเคค่ะ ฝากเบอร์ร้านค่ะ
089 ค่ะ
089 162
162 0552 ค่ะ
0552 นะคะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ ไปเช็คราคาไม้ด่างกันค่ะ ร้านนี้จะจำหน่ายไม้ด่างนะคะ แล้วก็รวมถึงโชค9ชั้นค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนี่เปิดราคาเท่าไหร่คะนี่200 บาท อันเนี้ยถ้า FC ทางบ้านโทรสั่งนี่ส่งไหมคะ ส่งไหม ไม่ได้ส่งนะคะ อ๋อ แพ็คไม่เป็นนะคะ แล้วก็มาวางจำหน่ายที่นี่ ทุกเสาร์นะคะ ทุกเสาร์ต้นเดือนกับกลางเดือนนะคะ ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจค่ะ สนใจไม้ด่าง มีทั้งโชค9ชั้น เนี่ยโชค9ชั้นสีสวยแบบนี้ค่ะ ราคาแพงไหมคะ500 บาท เท่ากันหมดไหม เท่ากันหมดนะคะ ตรงนี้ค่ะ โชค9ชั้นค่ะ ราคากระถางละ500 บาทไซส์เด็กๆค่ะ แล้วก็อย่างนี้ละคะ สีชมพูออกมาอย่างนี้ เหมือนกัน อุ้ยมาเลือกได้เลยค่ะ บอกเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ไม้ด่างร้านนี้ค่ะ ไม่ส่งออนไลน์นะ ท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถแวะมาอุดหนุนกันได้มาเดินช็อปกันได้ค่ะ มีไม้ด่างอยู่หลายชนิดค่ะนี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ อันนี้เขาเรียกไม้อะไรคะเนี่ย เขาชื่ออะไรคะ มาเบิล อ๋อ เป็นตระกูลพลูไหมคะ อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ200 บาท ทุกต้นทุกกระถางเลยนะ มาเลือกกันค่ะ ท่านใดอยู่ใกล้นี่ค่ะ มีไม้ด่างอยู่หลายชนิดค่ะ รวมทั้งเศรษฐีวินสันด้วย ไปกันต่อค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ ร้านนี้โดนเหมาเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เห็น <laughs> ถังว่างตรงนู้นเต็มเลยนะคะ อุ้ยเรามาสายค่ะ เรามาสายพอดีไปงานมาค่ะ มาถึงพ่อค้าแม่ค้าเหลือบอนน้อยมากเลยค่ะ อันนี้คือธิดาแม่กลองไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ พัทยาค่ะ
พัทยาเปิดราคาที่
50 บาท
50 บาทนะคะ ตรงนี้50 บาทหมดเลยนะ แถวหน้านี้50 บาทหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอนเหลืองนี่มีชื่ออะไรคะ
เหลืองเบญจภาคีจ้ะ
เหลืองเบญจภาคีนะคะ50 บาท แล้วต้นนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็พัทยา
พัทยาราคา50 บาท และตรงนี้ใช่ <laughs> ศิลาหุ้มทองไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อีกเหรอ
จุฬาลงกรณ์
จุฬาลงกรณ์ราคา50 บาท แล้วสีใบสีแดงๆนี่ล่ะคะนางรักสดแผง
แดง ใช่ค่ะนางรักษ
50 บาทนะคะสองต้นนี้คืออะไรคะ
คุณหลวงค่ะ
คุณหลวง50 บาทค่ะ และนี่ค่ะ
สีเทพารักษ์ค่ะ
สีเทพรักษ์50 บาท และบอนกาบนี่ล่ะคะ
อรุณชนะค่ะ
อรุณชนะราคา50 บาท และตรงนี้ค่ะ
รุ่งสุรีค่ะ
รุ่งสุรีนะคะ ราคา50 บาทนะ และตรงนี้ค่ะบอนใบยาว
มหาโลหะ
มหาโลหะราคา50 บาทค่ะ อันนี้ใช่นาคราชไหม
ใช่ค่ะพญานาค
นาคราชนะคะพญานาคราชนะคะ ราคา50 บาทค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ
ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์ราคา50 บาท อันนี้คือนาคราชไซส์เล็กเหรอ
ขายด้วยเด้อนึกชื่อไม่ออก
ชื่อ
แสงสุวรรณค่ะ
แสงสุวรรณนะคะ
ค่ะ
แสงสุวรรณค่ะ ราคา50 บาท ตรงนั้นขายไปยัง ตรงนั้นยังอยู่ไหม
ขาย บ้างค่ะขายไปบ้างแล้วค่ะ
ขายไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนั้นไม่เช็คดีกว่าเนาะ แล้วตรงนี้ใช่ร้านเดียวกันไหมคะ
ร้านหนึ่งค่ะ
อ๋อ อันนี้ของอาจารย์ชโลมนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ฝากเบอร์ร้านค่ะ
095
095
542
542
7093
7093 นะคะ ท่านใดสนใจไม้ร้านนี้ค่ะ ราคา50 บาททุกต้นทุกกระถางค่ะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตลาดขายส่งค่ะสหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ โทรมาสอบถามกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อกับ EP 2 นะคะ เช็คราคาที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ กดติดตามค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ EP 2 สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว
ท่องเที่ยว